สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนครับเลขห้าตัวออก เจ็ด หก แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด หนึ่ง สาม เลขสามตัวบนออก แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เลขสองตัวบนออก หนึ่ง สาม เลขสองตัวล่างออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครับโอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนครับเลขห้าตัวออก เจ็ด หก แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด หนึ่ง สาม เลขสามตัวบนออก แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เลขสองตัวบนออก หนึ่ง สาม เลขสองตัวล่างออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครับโอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนครับเลขห้าตัวออก เจ็ด หก แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด หนึ่ง สาม เลขสามตัวบนออก แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เลขสองตัวบนออก หนึ่ง สาม เลขสองตัวล่างออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครับโอทุกท่านโชคดีนะครับ